กิจกรรมเราทำความดีด้วยหัวใจค่ะในพื้นที่ของจังหวัดกระบี่นะคะจากกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจค่ะ พัฒนาโรงเรียนบ้านกอตงตำบลควนดินอำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่ นายสมชายหานภักดีปฏิมาผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ให้การต้อนรับนางอุดมพรเอียกเอี่ยม รองเลขาธิการคณะรัฐมนตรีพร้อมคณะในการลงพื้นที่ประชุมเตรียมความพร้อม การนำนักเรียนทุนพระราชทานมทสร่วมทำกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ พัฒนาโรงเรียนบ้านกอตงตำบลเขาดินอำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่สำหรับกิจกรรมนะคะจะเป็นการร่วมกันพัฒนาอาคาร สถานที่ของโรงเรียน อาทิ การทาสีห้องเรียน อาคารเรียน ปรับปรุงสนามเด็กเล่น ปรับปรุงภูมิทัศน์และก็แปลงเกษตรด้วย นอกจากนี้นะคะมีการออกหน่วยจิตอาสา หน่วยแพทย์รพสต คลินิกเกษตร สาธิตผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาชาวบ้าน สาธิตการทำอาหารพื้นถิ่น ร้านค้าชุมชน รวมถึงการออกเยี่ยมเยียนผู้สูงอายุ และก็ผู้ยากไร้ในพื้นที่ค่ะ